ให้มาปิดเลย ก็มีวันนี้ได้ก็พวกเราร่วมมือร่วมใจกันหลายคนนะครับ ก็ ที่เป็นตัวตั้งตัวตีเลยอ่ะคนแรกก็ปรบมือให้กับพี่เปิ้ลกันละกันนะครับ ที่ช่วยกันจัดงานในวันนี้นะครับ คนต่อไปก็พี่ไก่นะครับพี่ไก่หรือน้องไก่ เก่งนะครับพี่เก่งหรือว่าน้องเก่ง แล้วก็ปรบมือให้กับทีมสวัสดีด้วยพี่แพรวนะการเงินถ้าไม่มีแพรวก็คงไม่มีเงินมาจัดงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ปรบมือให้กับคุณครูทุกคนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็มาจอยกันในวันนี้ และที่สำคัญปรบมือให้กับตัวเองทุกๆคนเลยครับ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็เจอกันใหม่นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าโอกาสหน้าเราน่าจะไปจัดกันหน้าหนาวบ้างอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะก็มีโอกาสเดี๋ยวมีซีซั่น2กันแล้วกัน ชื่องานเราก็คงยังคงไว้รวมพลคนองค์การลานไทรเพราะว่าพวกเรามีต้นไทรเป็นสัญลักษณ์นะไปอยู่ที่ไหนก็ยังนึกถึงต้นไทรเสมอนะครับ เอาเดือนหน้าก็หนาวแล้ว เร็วจังก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านกลับหอกลับที่พัก กลับบ้านเพื่อน กลับ ตะวันแดงนะด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอปิดงานครับสวัสดีครับ
นักศึกษาทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู ปีหน้าซีซั่นเอาไว้ เปลี่ยนเทคนิคเทคสอง เยอะ เยอะ What's up?
เดี๋ยวขอเชิญพี่ๆน้องๆครูอาจารย์นะครับถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้าเวทีนะครับ เรียนเชิญสุภาพบุรุษด้านบนนะครับเดี๋ยวผู้หญิงอยู่ข้างล่างนะครับผู้ชายกระเทยจะอยู่ตรงกลางเองนะครับ
ไอ้นี่ยิงเข้าโกลตลอดเลย
ไม่ได้หรอก4 ปีมีทีนึงหนูต้องโกบโกยให้ได้เยอะที่สุด เชิญครับเชิญครับ เราจะได้แยกย้ายไปตะวันแดงไปยูบาร์ตามสถานะของตัวเองนะฮะ มีตังน้อยก็ตะวันแดงนะฮะมีตังเยอะหน่อยก็ยูบาร์นะฮะ
ตั้งเลยตั้งกล้องเลย นี่เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้
ผู้หญิงเชิญด้านล่างเลยนะครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่ด้านล่างนะครับ
เฮ้ยไปเข้าด้วยให้เขาถ่ายให้ ไปบอล
ให้เกียรติอาจารย์เก่งนิดนึงนะครับใครอย่ายืนบังกันนะฮะ ใครอย่ายืนบังกันนะครับ
เด็ก เด็กนั่งหน้าครับเด็กนั่งหน้า
เด็กนะฮะเด็กนะครับ
มาเลยดอลล่าร์เข้า ขอเฮของเขาก่อนเฮของเขาก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายครับ ประกาศเอามาให้หมดเลยครับ ขอรบกวนพี่
เฮของเขาก่อน
เวเทอร์พี่บริก